สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตรจชตนะครับ นำพาท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับมายังช่องของคนเกษตรจชต วันนี้ก็คงจะต้อง เอ่อเป็นเรื่องราวของการมาตอบคำถามนะครับ จาก FC ถามมาหลายคนหลายท่านนะครับแล้วก็ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมายังสวนของคนเกษตรแหล่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่ผมได้ทำการปลูกทุเรียน ระยะชิดแล้วก็หลายคนถามบอกว่าทำไมต้องปลูกระยะชิด มันดียังไงมันเสียยังไงนะครับมันมีข้อดียังไงนะครับทำไมถึงมาปลูก ระยะชิดนะครับดูแล้วมันก็ ชิดกันมากเลยนะครับเหมือนกับเราปลูกยางพาราเลยนะครับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาก็ สอบถามผมผมก็พูดคุยบางท่านก็เข้าใจไม่เข้าใจ นะครับบางท่านก็เข้าใจบางท่านก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนะครับแต่ก็เออออไปนะครับเพื่อให้เป็นรูปธรรมครับท่านผู้ชมครับ ก็ประมาณนึงนะครับไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอให้ท่านคิดตามกันแล้วกันนะครับแนวคิดของผมครับท่านผู้ชม ผมก็ ต้องการใช้พื้นที่ครับท่านผู้ชม แล้วก็แนวคิดนี้ ก็ไม่ได้เกิดจากผมโดยตรงนะครับผมแค่มาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ เดิมๆจริงๆก็มาจากสถานีพืชสวนจันทบุรีนั่นเองนะครับแล้วก็ผมมาดัดแปลงตามบริบทของผม พื้นที่แปลงนี้ครับมันมีน้อยครับสองไร่กว่าสองไร่สามงานกว่าๆนะครับ ถือว่าน้อยผมอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ให้คุ้มแล้วก็ได้ผลผลิต ตอบแทนที่ดีนะครับเลย ตั้งใจที่จะปลูกทุเรียน ระยะชิด ระยะชิดของผมในที่นี้ผมปลูกไประยะ สามเมตรคูณสิบเมตรนะครับคือระหว่างต้นนี้สามเมตรระหว่างแถวนี้สิบเมตรนะครับ ก็หนึ่งไร่ที่ผมปลูกไปก็อย่างน้อยก็ประมาณหกสิบต้นต่อไร่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะปลูกนะครับ ก็ผมก็จะเลือกกิ่งข้างเป็นหลักนะครับ แปลงนี้ผม ใช้ทุเรียน มูซังคิงนะครับมาปลูกผมก็จะเลือกกิ่งข้างเป็นหลักนะครับเพื่อที่จะ ให้เขานี้เติบโตดีแล้วก็ มีลักษณะ พิเศษของเขานั่นก็คือเขาจะแตก กิ่งข้างอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นในช่วงแรกๆนะครับในช่วงแรกๆที่เราเว้น กิ่งจากพื้นดินนะครับก็จะได้มาตรฐานไปเลยนะครับก็จะได้ใช้ได้ไปเลยนะครับ เอาเป็นว่าข้อที่หนึ่งผมก็จะเลือกกิ่งข้างนะครับ ทีนี้ข้อที่สองนะครับ การให้ผลผลิตนะครับ การที่เราปลูกแบบนี้นะครับ การดูแลจัดการ ง่ายนะครับเขาจะให้ผลผลิตเร็ว นะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะให้ผลผลิตเร็ว แล้วก็ให้ผลโตครับ เพราะว่าเ เขาจะเลี้ยง ผลนะครับหนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นก็เลี้ยงประมาณสามสิบ ผลขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ อายุของเขานะครับ แต่อย่างน้อยอย่างน้อยๆนะครับ กิ่งหนึ่งนะครับ ผมก็จะไว้เอ้ยต้นหนึ่งนะครับ ผมจะไว้ประมาณ ไม่เกินสิบสองกิ่งหลักนะครับ ก็คือกิ่งที่จะไว้ผลจริงๆ ที่เล็งผลจริงๆ ก็คือต้องการไว้ให้เกิน หนึ่งนิ้วเป็นต้นไปนะครับ คือเริ่ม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 แต่งเลยวันนั้นนะครับ ก็ผมจะเริ่มแต่งในระยะประมาณสักหกเดือนนะครับ พอผมปลูกได้หกเดือนผมก็จะเริ่มแต่งเลยนะครับ การแต่งกิ่งของผมนะครับ ก็ทยอยแต่งไปเรื่อยๆ แล้วก็พอปลูกได้ ไปหนึ่งเดือน ผมก็จะเอาทุเรียนพื้นเมืองนะครับ มาปลูกไว้ด้านข้างอีกนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะครับ ต้นหนึ่งก็ สอง นะครับ สองต้นพื้นเมืองนะครับ เพราะฉะนั้น ต้นทุเรียน แปลงนี้ก็จะมีรากทั้งหมดสามราก นะครับสามรากแก้ว แล้วก็รากอาหารก็อีกมากมายก่ายกองนะครับ นั่นคือ เอ่อความตั้งใจของผมที่จะทำนะครับ เพื่อที่ให้ต้นนั้นแข็งแรง แล้วก็ให้ผลผลิตดีให้ลูกดี เลี้ยงลูกดีนะครับ เพราะว่ารากเขาเยอะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ในการแต่งกิ่งนะครับ ก็ทยอยแต่งนะครับ แต่งไปเรื่อยๆ สองสาม เดือนแต่งกิ่งสักครั้งหนึ่ง ก็ผมจะไว้กิ่งเฉพาะด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ไว้กิ่งเฉพาะด้านซ้ายด้านขวาเท่านั้นเอง แล้วก็ ด้านหน้าด้านหลังนี่เอาออกนะครับ เพื่อที่จะ เริ่มเลี้ยงกิ่งไปเลยนะครับ แล้วก็ มันก็จะทำงานง่ายนะครับ เพราะผมใช้ความสูงของเขาอยู่ที่ประมาณสี่เมตร หรือว่าสี่เมตรครึ่งนะครับ ความตั้งใจของผมจะไว้เพียงสี่เมตรเท่านั้นเอง นะครับสี่เมตรเท่านั้นเองของการเลี้ยง กิ่งหลักนะครับ ของการเลี้ยงกิ่งหลัก เพราะนั้นท่านผู้ชมพอจะนึกออกนะครับ ทีนี้การดูแล ต่างๆ การจัดดอก จัดผลในอนาคตนะครับจะง่ายเอาละครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ผมก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ เรื่องราวของข้อดี การจัดการเอ่ยระยะปลูกการใช้พื้นที่ นะครับ แล้วก็เอาง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม เมื่อถึงระยะที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็อย่างน้อยนะครับสามสิบผลต่อต้นนะครับ ผมกะว่ากิ่งละสามลูก สองลูกสามลูกบ้างสี่ลูกบ้างแล้วแต่กิ่งนะครับ เขาเลี้ยงรอดแน่นอน เพราะว่าหนึ่งต้นนี้ผม ใช้รากแก้วทั้งหมดสามรากนะครับ ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมครับการปักแถวของผมนะครับผมจะปักขวางตะวันเลยนะครับ ให้ท่านดูอย่างนี้นะครับ ก็วาดยากหน่อยนะครับเพราะว่าถือกล้องเองนี่นี่นี่นะครับ ที่ที่แปลงของผมนะครับนี่สมมติว่าเป็นแถวนะครับ เอ่อเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับประมาณสักสามแถว ที่จริงมันก็ได้สิบกว่าแถวนะครับที่ผมทำอยู่ อ่าแล้วก็ นี่ต้นนะครับ ต้นแล้วก็ระหว่างต้นนี้แค่สามเมตรเองนะครับ สามเมตรต้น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 ก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็สามเมตรต้นสามเมตรต้นสามเมตรต้นนะครับ สมมุติว่าเอาสักสามแถวนะครับ สามเมตรต้นสามเมตรต้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามเมตรนะครับเอ้ย ตรงนี้ครับระหว่างต้นนี้คือสามเมตรนะครับ อ่านี่จากต้นนี้มาต้นนี้ก็สามเมตร ต้นนี้ไปต้นนี้ก็สามเมตรนะครับนี่ก็คือ ระหว่างต้นนะครับสามเมตรนี่ก็สามเมตร นี่ก็สามเมตรนะครับนี่คือเราเราระยะระหว่างต้นก็สามเมตรนี่ก็เช่นกันนะครับสามเมตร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 ไปเรื่อยๆนะครับมาตรงนี้นะครับระหว่างแถวนะครับระหว่างแถวนี้ผมใช้ สิบเมตรนะครับสิบเมตรอ่าระหว่างแถวนี้ก็คือสิบเมตรนะครับ ระหว่างแต่ละแถวนี้สิบเมตร เหตุผลที่ผมไว้สิบเมตรนะครับเพราะว่าโดย ต้องการให้กิ่งนี้นะครับกิ่งที่เขาแตกมานะครับ ก็อย่างกิ่งก็ประมาณสักห้าเมตรนะครับ นี่ก็ประมาณห้าเมตรหรือว่าสี่เมตรครึ่งนะครับเราต้องให้ แสงผ่านได้นะครับให้แสงผ่านได้ ทีนี้การไว้กิ่งนะครับ การไว้กิ่งครับท่านผู้ชม เอาอย่างนี้เลยนะครับอ่าสมมุติอันนี้ต้นผมมาวาดตรงนี้ดีกว่านะ อ่านี่ต้น นี่ต้นอ่า นี่ต้นนี่ต้นนี่ต้น เวลาเราปลูกนะครับท่านผู้ชม ผมยกมาตรงนี้นะสมมติว่าต้นนี้ยกมาตรงนี้ แล้วเราปลูกนะครับนี่ให้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ก็ประมาณสักสี่เมตรนะครับ แล้วก็ค่อยตัดยอด แล้วก็ พอยอดเขาแตกใหม่นะครับยอดยอดเขาแตกใหม่ตรงนี้ ก็ไว้ให้บังหน่อยนะครับตรงนี้ก็ไว้ประมาณสัก ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับเท่ากับความสูงก็ห้าเมตรแต่กิ่งหลักก็อยู่ที่ระดับสี่เมตรนี่นะครับกิ่งหลัก อันนี้คือพอเราตัดปั๊บก็จะแตกใหม่ครั้งหนึ่ง นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับ หรือเราไปตัดที่ที่ห้าเมตรเลยก็ได้ นะครับแต่ตรงนี้เราเราจะต้องแต่งให้เป็นทรงพีระมิดแบบนี้นะครับ แต่งให้เป็นทรงพีระมิดแบบนี้ให้เขาเป็นหมวกไว้ตลอดเลยนะครับคือไม่ให้เกินห้าเมตรเลยแต่งไว้แต่งไว้ตลอด นะครับอ่ะทีนี้พอเราปลูกนะครับปลูกปุ๊บ เราทำไปแต่งไปอย่างที่ผมบอกว่า สองสาม เดือนแต่งครั้งหนึ่ง สองสาม เดือนแต่งครั้งหนึ่งนะครับ อ่าลืมบอกไปอันนี้การปลูกนะครับการปลูกแต่ละแถวนี้นะครับ เราต้องปลูก ทิศ เหนือนะครับกับทิศใต้นะ อ่านี่ทิศเหนือนะครับ อ่าแถวนี้เป็นเหนือใต้นะครับ แล้วก็ไอ้นี้ เอ่อ เราต้องปลูกขวางตะวันนะครับแถวมันอันนี้เป็นดวงอาทิตย์นะครับโอเคนี่ ฝั่งนี้เป็นดวงอาทิตย์อ่าโอเคนี่ ผมมองออกนะครับคือให้แสงนี้แสงนี้จะผ่านลงมาได้นะครับ ผ่านผ่านลงมาเพราะตรงนี้ระยะชิดเราจำเป็นต้องใช้แสง นะครับเป็นระยะชิดอ่ะทีนี้มาดูต้น นะครับมาดูต้น ก็พอมันขึ้นมาผมก็จะไว้ประมาณหกสิบหรือแปดสิบเซน นะครับจะไว้หนึ่งกิ่งนะไว้หนึ่งกิ่งนะครับทางนี้เป็นหนึ่งกิ่งทางนี้เป็นหนึ่งกิ่ง แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวนี้วาดง่ายๆนะครับ นี่ก็หนึ่งกิ่งแต่ที่จริงแล้วมันมันไม่ได้ขึ้นตรงนี้มันอาจจะลดหลั่นกันนะครับ ลดหลั่นกัน อ่า นี่เท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสาม สี่ ห้าอ่านี่นะครับ นี่นี่วัดให้ง่ายๆนะครับ เอ่อเพื่อเพื่อประหยัดเวลาด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ยาว อ่านี่เป็นพื้นดินนะครับอย่างที่ผมบอกนี่เป็นพื้นดิน อ่านะครับนี่เป็นพื้นดิน นี่เป็นพื้นดิน อันนี้จากนี้ประมาณหกสิบ หกสิบถึงแปดสิบเซน นะครับจากพื้นดิน และตรงนี้กับตรงนี้ประมาณสามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับจากนี้นะแต่ละกิ่งนะครับแต่ละช่อง เนี่ยสามสิบถึงห้าสิบนี่ก็สามสิบถึงห้าสิบอันนี้ก็ได้หนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งใช่ไหมครับ ผมจะไว้ข้างละห้ากิ่งนะครับหรือไม่อาจจะเป็นหกกิ่งนะครับ อ่าอาจจะเป็นหกกิ่งก็ได้ตรงนี้นะครับอ่าก็แล้วแล้วแต่นะครับเพราะว่ากิ่งจริงๆเวลามันแตกมันไม่ไม่ตรงกันอย่างนี้หรอกนะครับมันอาจจะขึ้นมาตรงนี้หน่อยเพราะนั้นอาจจะเหลือสามสิบแต่ข้างนี้อาจจะลงมาหน่อยอาจจะเป็นห้าสิบแต่ให้มันอยู่ในระยะนี้ครับห้าสิบ สามสิบนะครับอ่าแล้วก็ดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับข้างละห้านะครับซ้ายขวาเหมือนคนยืนกลางแขนนะครับ อ่าไอ้ส่วนด้านนู้นนะครับด้านนู้นเราก็ตัดออกด้านนี้เราก็ตัดออก อ่าเหมือนกับว่าเหมือนใบพัดนะครับใบใบใบพัดนะครับใบพัดที่ที่เราพัด ใบพัดอย่างเงี้ยนะ มันจะขึ้นอยู่ประมาณเนี้ยอ่า อ่าเหมือนใบพัดนะเหมือนเหมือนใบพัดแบบนี้ ก็ก็ประมาณนี้นะครับเพราะนั้น เอ่อท่านจะได้ต่อต้นนะครับสิบถึงสิบสองกิ่ง นะครับสิบถึงสิบสองกิ่งแล้วรากผมก็จะมาเสริมรากอีกนะครับนี่ เพราะนั้นก็จะมีรากแก้วนะครับนี่ นี่รากแก้วนะครับนี่รากแก้ว ผมจะมาเสริมรากนะครับต้นเขาเองหนึ่งรากแก้ว นะครับแล้วก็ผมจะเสริมอีกหนึ่งรากแก้ว เสริมอีกหนึ่งรากแก้วเป็นสามรากแก้วทีนี้การช่วยหาอาหารนะครับ ก็จะดีมากนะครับจะดีมากครับท่านผู้ชม เพราะนั้นท่านก็พอจะเข้าใจนะครับ การที่เรามีกิ่งเพียง สิบกิ่งถึงสิบสองกิ่งนะครับ ต่อต้นแล้วรากแก้วสามรากรากหาอาหารอีกมากมาย จะทำให้การเลี้ยงลูกนี้นะครับเขาจะเลี้ยงลูกได้ดีเราจะไว้กี่กี่ลูกกิ่งหนึ่งก็ประมาณสามลูกสี่ลูกแต่ว่าพอต้นต้นเขาโตขึ้นนะครับ การให้ผลผลิตก็จะมากขึ้นนะครับ ท่านพอจะนึกออกนะครับนี่คือข้อดีแล้วมันก็จะขึ้นเป็นปรืดยาวเลยเป็นการใช้พื้นที่ ได้คุ้มนะครับเป็นการใช้พื้นที่ได้คุ้ม แล้วก็ผลผลิตก็ตีว่าต้นหนึ่งปีหนึ่งก็ได้ ยี่สิบสามสิบลูกก่อนในช่วงแรกๆนะครับตีว่าต้นหนึ่งก็กิ่งหนึ่งก็สองลูกมั่งสามลูกมั่งนะครับเอาสักสิบกิ่ง ก็สิบกิ่งก็ยี่สิบลูกถึงสามสิบลูกต่อต้นนะครับเพราะนั้นท่านก็พอจะมองออกนะครับเพราะนั้นการ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดนะครับในเรื่องราวของแรงงานนะครับ บ้านเรานี่เวลาเราจะมีการโยนกิ่งแต่งกิ่งเราก็ต้องใช้แรงงาน นะครับตัดแต่งกิ่งแขนงกิ่งข้างอะไรต้องใช้แรงงาน แม้กระทั่งว่าตัดผลผลิตเราก็ต้องจ้างนะครับให้เขาตัดลงมา ก็เป็นกิโลนะครับที่เขาจับและโยนจับและโยนแต่ถ้าเราไว้ระยะสี่เมตรแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับเราสามารถทำเองได้นะครับใช้แรงงานในครอบครัวได้ เพราะนั้น ลดต้นทุนแน่นอนนะครับไม่ว่าเรื่องการฉีดยานะครับเราก็ใช้ถังฉีดธรรมดานะครับไม่ต้องใช้เครื่องแรงดัน ก็ก็นี่คือมุมมองของผมนะครับที่ได้ ตัดสินใจปลูกทุเรียนระยะชิดสามคูณสิบเมตรตามที่ FC หลายคนหลายท่านได้ถามมานะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจ นะครับทำไมถึงตัดสินใจท่านก็คงคงจะมองออกนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาว ท่านที่สนใจอยากจะปลูกแบบผมจริงๆอยากจะมาเยี่ยมเยียนนะครับก็ทักทายมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับยินดีครับท่านผู้ชมนะยินดี ก็ เอาง่ายๆครับท่านผู้ชม สามไร่นี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถมีรายได้ หลัก ล้านได้เลยนะครับต่อปี เอาง่ายๆนะครับง่ายๆสมมุติว่า ต้นละสามสิบลูกอ่ะสามสิบลูกนะครับไร่หนึ่งก็สาม เอ่อหกสิบต้น ก็ได้พันกว่าลูกนะครับเราก็คูณ จำนวนกิโลเข้าไป นะครับแล้วก็คูณราคาเข้าไป เอาบอๆท่านเอาแค่กิโลละร้อย ก็เกินล้านแล้วนะครับราคา อันนี้เป็นเพียง คำพูดนะครับท่านก็ไม่ต้องเชื่อผมท่านลองนึกตรึกตรองดูว่า วิธีการที่ผมตัดสินใจปลูกนะครับ เป็นไปได้ไหมหรือจะขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักทายกันมาได้นะครับก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยของสถานีพืชสวนจันทบุรีนะครับ เพียงแต่ผมมาดัดแปลงเป็นสามคูณสิบนะครับ ของจันทบุรีก็เป็นระยะสามคูณสิบสาม เมตรนะครับ นั้นก็เป็นแปลงใหญ่ก็ต้องใช้รถในการเดินตรงกลาง ให้มีพื้นที่อีกสามเมตรนะครับ แต่ในเมื่อของผมเป็นแปลงเล็กๆสั้นๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องจักร ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ในการขนปุ๋ยนะครับ ก็คอยติดตามครับกดติดตามไปเรื่อยๆว่าแปลงนี้จะเป็นอย่างไร สามปีผมตั้งใจไว้ว่าคงจะให้ผลผลิตนะครับ จะเริ่มทยอยให้ผลผลิต ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ ผมก็จะทยอยลงคลิป นะครับ ในแปลงแปลงนี้แหละครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ ก็สามารถกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ